เราก็ ท่านเป็นตัวแทนผมส่งบ้าน
จำนวน สี่ร้อย ถุงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป สิบสอง ลัง และก็ปลากระป๋องจำนวน สิบ ลังครับ ให้กับกองทัพเรือรูป สิบสอง ลัง ปลากระป๋องจำนวน สิบ ลัง ให้กับกองทัพภาคที่ สาม เพื่อนำไปมอบให้กับประชาชนในพื้นที่
สาม ก็กำลังดำเนินการอยู่คือคือสำรวจพื้นที่ ยากไร้ผู้ที่อนาถาหรือว่าผู้ด้อยโอกาสนะครับ ที่ไม่เหมือนกับคนทั่วไปรวมถึงผู้ไทย
ได้ ทั้งสิ้น ไม่ว่าจะนับถ้าผมถ้าผมรับเกียรติบัตรนะครับผมว่าผมมีเป็นนับเป็นฟุต นับเป็นฟุตผมไม่เคยรับจริงๆนะครับ ไม่รับเลย ทุกใบ
อย่างนี้ผมเล่าให้ทุกท่านฟังก่อน
ทุกใบ เมื่อหลายปีก่อนหลายปีก่อนเนี่ยท่าน
เขาคุย
เขาแรก